แต่กี้แต่กนยังมีลูกสาวพญาเมืองอูนเหนือซื่วานางอ่อนอามซึ่งเป็นลูกสาวเดียวของพญาเมืองอูและเป็นยิงงามที่หาภัยเปียบบได้ในซุมภูทวีบนี้แต่ละมื้อละวันได้มีลูกสาพยพญาเมืองต่างๆที่อยู่อ้อมข้างต่างโกพกกันหมายปองอยากได้นางมาเป็่นเมียแต่พญาอูนเหนือกโกบยอมยกลูกสาวให้แกผู้ใด อยู่มาเมื่อหนึ่งได้มีลูกสายพญาเมืองใต้ได้ยินคุณซาลือสาว่านางอ่อนอามเป็นยิ่งที่สวยงามป่านนางฟ้าเมื่อได้ยินเสร็จนั้นเท่าก็กินโบได้นอนโบลับขึ้นจากได้นางมาป็นเมียจึงเข่ากาบทูนโพพญาเมื่อนั้นพญาเมืองใต้ผู้เป็นโพโกโบขีนจึงตัดสั่งให้เสนาอามาพ์พากันห่างหากาะเกียมเข้าโคงเงินคำ สร้างมาสอยแบวนเซนซิงพร้อมด้วยขันมาขันภูเพื่อไปสู่ขอเอานั่งอ่อนอามดังทีลูกซ้ายปัถนาเมื่อกะเกี่ยมเครื่องโขงสำลิดแล้วขบวนของลูกซ้ายพญาเมืองใต้ก็เคลื่อนย้ายออกจากวังมุ่งหนาไปสู่เมืองอูเหนือไรเงยะเดินทางเป็นเวลาหลายเดือนจึงฮอดเขียดเมืองอูเหนือเมื่อไปฮอดเขียดซานเมืองอูเหนือ ลูกสายพญาเมืองไต้ก็ได้สั่งให้ขบวนของพญายุดพักเสาเอาแหงอยู่ที่นั่นสัวขาวเสียกอนพวกศิีนาอามาทั้งหลายต่างโกพักกันปลุกตุกปลุกพามขึ้นแล้วโกพักกันพักพรเสาแหงพอหุงเสามือใหม,ม่ม้าลูก้ายพญามืองไตโกเฝ้าจัดแจงเขียนสารแล้วมอบให้ศิีนาอามาผูญัยน้ำสารเข้าไปกราบทูลขอนางอดอามนำพญามืองอูเหนือ เมื่อพญาเมืองอู่เหนือได้อ่านสารแล้วกตกตบปฏิเสธบบยอมยกลูกสาวให้เมื่อปิน่นสินนั้นลูกชายพญาเมืองใต้จึงหาอุบายเพื่อป่งเอาน้างอ่อนอามาปิ่นเมียให้ได้เท่าได้สร้างให้ศรีนาอามาดพร้อมด้วยเสาสนมกลมมาวังของตนุนจัดพิธีเสพ็จงานลิ่นกินอย่างมวลซื่นมีเหล้าจาปาปิ้งและอาหารการกินทุกอย่าง จากนั้นก็ซื้อเอาพญาเมืองอู่เหนือพรอ่มด้วยสีนาอามา์และทหารที่เฝ้ายามหักษาพวกสีนาอามาทั้งสองฝ่ายต่างก็พากันลิ่มกินและโยกง้ายกันอย่างมวนซื่นถึงเจวันเจ็ดคืนในที่สุดทุกคนก็อ่อนเพียและพวกทหารที่เฝ้าหักษานางอ่อนอามต่างก็พากันนอนหลับหมดเมื่อน,นั้นลูก้ายพญาเมืองใต้ได้โอกาส จึงเฝ้าลักเอานาอนอามขึ้นไซยแพยลงน้านีลุ้งไปทางใต้พอหงเศร้ามือไมมาพญาเมืองอูเหนือหุ้ข่าวว่าลูกซ้ายพญาเมืองใต้ได้หลักพาลูกสาวตนนี้ไปพระองค์จึงให้ขึ้นและแต่งพุนทหารออกไล่ตามขบวนของลูกซ้ายพญาเมืองใต้ทันทีในขณะนั้นขบวนพุนทหารของพญาอูเหนือ ได้ไล่ติดตามขาบวนของลูกชายเมืองใต้และโกะทันอยู่กลางป่าแห่งหนึ่งจึงเกิดลุกลยวกันขึ้นแต่ย้อนกำลังของพญาอูเหนือหลายกลัวจึงตีสนะได้เห็นให้ขบวนของลูกชายพญาเมืองใต้แตกสลุภ้พายไปคุณลทิละทางส่วนลูกชายพญาเมืองใต้ได้หลบหนีไปและเอานางอ่อนอามไปนำ นางอดอ้อามโบมีความหากักโตลูกสายพญาเมืองใต้เลยนางจำใจเืนทางไปนำโกย้อนถึกบังคับพวกเขาทั้งสองพากันเดินทางไปนาเรื่อยๆข้ามผู้ผาป่าไมเป็นเวลาหลายวันพวกเขาโกอิดอ่อนห้อยแหงเมื่อหนึ่งในขณะที่ลูกสายพญายมืองใต้นอนหลับอยู่กลางป่าแห่งหนึ่งนางอดอ้อามได้โอากาสจึงเฝ้าลักนี้ นางเลาะขึ้นไปตามสายน้ำแห่งหนึ่งในใจหวังว่าจะได้พบบ้านคุนพอได้โขเขากินเสารเฮือนแต่แล้วนางก็มุดหวังพอเหลี่ยวไปทั้งใดก็ติ่มเตะผู้ผ่าปลาไม่กลมมไปมดุดนางจึงตัดสินใจไปหน้าเรื่อยๆโดยบุหู้จุดหมายปลายทางอาศัยกินหมักไม้ต่างเขาสวนห่างกายอันงดงามของนางก็เหลืองลาจอยพร้อมลงทุกมือ เสื้อผ้าขาดซอยอาศัยท่ำป็นบนนอนรี่ซ้อนเพื่อลบลีกสัตดใหยในยามกลางคืนอยู่มาเมื่อหนึ่งได้มีในพานแห่งบ้านภูลันไปลาเนื้อ <c oughs> ก็เลยพบนางอ่อนอามที่กำลังนอนสันหนาวอยู่ในพร,รมแห่งหนึ่งแล้วจึงถามนางว่าลูกเอ๋ยเป็นอย่างลูกจึงมานอนอยู่กลางป่าผููเดียวเ่นนี่แม่นลูกมาจากที่ใดเนา นางจึงเล่าเรื่องรลวาต่างๆสู่ในพานฟังว่าลูกมาจากเมืองอูเหนือและเป็นลูกสาวคนเดียวของพญาเมืองอูเหนือในพานได้ฟังเส้นนั้นก็ขานอาสาไปซุงนางกลับบ้านเกิดเมืองนอนแต่นางโก็โบยอมกับเพราะอายภัยฟ้าขาแผ่นดินนางจึงโขไปอยู่นำในพานที่บ้านภูลันเมื่อนางมีชุดประสงค์เส้นนั้น นายพานกโกโบขีนจึงพานางเมื่อบ้านภูลันและนายพานโกหักนางเหมือนกับลูกขิงของตนเองเมื่อหนึ่งนางอดอ้อามนางลินอยู่ทึงภูลันเหลียวลุ้งไปทางลุมเห็นต้นไม้ใบหญ้าเขียวงามและสถานที่แห่งนั้นโกฮับเพียงดีเบื้องแล้วคือบ้านเกิดของนางนางจึงคิดอยากลงไปสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่ที่นั่น พอตกยามแรงมาหลังจากกินเขาเ่าวแรงแล้วนางอดอ,อามกกว่ากับนายพานว่าพอเอ๋ยเป็นอย่างชาวบ้านภูหลันจึงบ่พากันลงไปอยู่บนลุมทีห้าเพียงนั้นนายพานเหล่าสุนังฟังว่าลูกเอ๋ยอยู่บนนั้นมันอันตรายหลายชาวบ้านทุกคนต่างโกย่านกลัวและบบมีผู้ใดกล้าเข้าไปเหตุยู่ทากินอยู่บนนั้น พอมันมีสัตว์ห้าย่างหลวงหลายที่คอยเอาชีวิตผูกคนที่ล่วงล้ำเข้าไปในขิดเดนของมันในนั้นนี้สร้างงาเงางูตองเฮียงและเสือไ้เมื่อนางได้ฟังเสิ่นนั้นก็เลยเบ้าตัวนายพานวาพ่อเอ๋ยลูกขอให้พ่อเป่าประกาศไปแต่ละบ้านแต่ละเมืองว่าถามีผู้ใดมีความสามารถข่าสัตห้ทั้งสามนั้น ลูกจะแต่งงานกับผู้นั้นในผ่านได้ฟังนางเวาเสินนันโกตุกลุงแล้วแต่งให้สาวบ้านออกเป่าประกาศไปแตละบ้านแต่ก็บมีผู้ใดกล้าขาดสัตว์ให้เหล่านั้นเลยแต่พบไปถึงบ้านน้อยแห่งหนึ่งก็มีสายหานสามคนขาดอาสาไปขาดสัตว์ให้ทั้งสมตัวนั้นผู้ที่หนึ่งซื่อเสนึนึ้น ผู้ที่สองซื่อมื่นเก่าเกาและผู้ที่สามซื่อมื่นกึนค้นหารทั้งสามล้วนแต่มีวิสาอาคมกิงก้าทั้งนั้นเมื่อค้นหารทั้งสามมาหอดบ้านภูลันแล้วพวกเขากลพากันจัดแจงห่างหากเครื่องมือต่างๆแล้วก็ปรึกษากันว่าพวกเขาควรไปขาสร้างงางเงาเสียก่อนเพราะเป็นสัตว์ใหญ่และมีฤทธิ์เดชกิงก้ากลัวหมู่ เมื่อตกลงกันแล้วพวกเขาก็พากันไปที่ยูของสร้างงาเงาพอกปรหอดก็พากันเอาดาบวิเศษสรงดวงปักลงดินโดยปินทางค้มเข่าหากันจากนั้นก็เอาต้นกล้วยและต้นอ้อยมาวางใส่เครื่องกลางเพื่อปิดเงื้อโลเมื่อเสร็จแล้วพวกเขาก็จบเบืงอยู่ไกๆ ในทันใดนั้นสร้างงาเงาโกได้กินคนลวงล่ำเข้ามาในดินเดนของมันมันก็อยากให้จึงซอกค้นไปมาพราเขามาหอดใกล้บอนที่คุ้นหานทั้งสามลีอยู่มันก็เน้เห็นต้นกล้วยและต้นอ้อยกองกันอยู่มันจึงเดง,งวงเข่าใส่จับกินแต่โยนค้่ใจให้โบทันระวังงวงของมันจึงถือดาบควมวิเศษขาดเึ่ง เมื่อน,นั้นมื่นกลืนได้โอกาสกโกดูดเข่าใ่และออกดาบฟันขาสร้างไห้ลุ่มลลงจากนั้นมื่นเกลาและแสนกลืนก็พากันเอาหอกแทงเขาท่องสร้างจนตายกับทีในเมื่อสร้างไห้ตายแล้วค้นหารทั้งสามกมุ่งนาไปยังทำไงซึ่งเปิ่นบนอยู่ของเสือไห้พอไปหอดแล้วพวกเขาก็พากันจบเบิ้งรหัสการไปมาของมัน จึงห้วาเสือให้ตัวนั้นมันออกมากินแต่ย้มกลางคืนส่วนย้มกลางเว้นมันจะนอนพักผ่อนเมื่อเป็นเ่นนั้นพวกเขาจึงเฝ้าจัดเจงห่างแหวใส่ทางออกของมันพอตกกลางคืนมาเสือให้ก็ออกไปหากินมันก็เลยถึกแหวที่พวกเขาห่างไว้นั่นเสือให้ดินดันไปมาเฮ็ดจังใดแหวก็บโบขาด เพราะเสื้อที่เขาเห็ดแถวนั้นเป็นเสื้อวิเศษ์พอหุงเส้ามือไมมา,มาค้นหาทั้งสามโก็พากกันไปฆ่าเสือไยตัวนั้นเมื่อเสือายตัวนั้นตายแล้วพวกเขาโก็พากกันไปฆางูตรองเฮียงค้นหาทั้งสามพากกันไปซอกเอาคอนไม้มาโจเป็นหูพ่อหลุมตู แล้วก็พาก,กันหามเอาคนไม้นั่นไปยั้งบนที่งูตรงเฮียงจากนั้นก็พาก,กันลี้อยู่ในกุนไม้แล้วจบบึงลอถางงูเขามาหาเหมื่อนั้นงูได้กินคนที่ลวงล่ำเข้ามาในขีดเด่นของมันมันโก็ซกค้นหาไปมาเพราะเขามาใกล้คนไม้ที่คุ้นหานทั้งสามลี้อยู่มันก็แน้มเห็นคนไมหนิ่งติงเล็ก,กิ้งไปมา งูขิดว่าเมนสตรูมันจึงโดดเข่าเกี้ยวหัดแล้วคบตอดขอนไม้นั้นพร้อมทั้งพนพิษใจแต่ค้นหานทั้งสมทีลี่อยู่ในกลุ่นไม้โกโบอปิังในที่สุดพิษของงูโกมดุดเมื่อนั้นค้นหานทั้งสมได้โอกาสจึงเฝ้าพักกันออกจากขนไม้แล้วก็เอาหอกเอาดาบแทงเข่าใสาง่งูตัวนั่นจนตาย เมื่อขาสัตว์ให้ทั้งสามตายหมดแล้วค้นหารทั้งสามโกพ้ากันกลับเมื่อกลับทูลตนางอ่อนอมเพื่อจะได้นางมาเป็นเมียเมื่อน,นั้นนางอ่อนอมโบจักชิตัดสินใจเอาภัยดีนางจึงให้ค้นหารทั้งสามแข่งขันกันกิน,กนสิ้นถ้าไผ่กินหมดกนก็จะได้นางอ่อนอมเป็นเมียในขณะนั้นเศนกืนโกโบแข่งน้ำมู แล้วขอเอาเตะค้ำสามตอนอ้อมหอบโค่เนียงสามโอบโกโพอจึงยังเหลือแต่มื่นกลืนและมื่นเกลวที่จะต้องแข่งขันกันพอหอดมือแข่งขันผู้คนทั้งหลายต่างโก้ค้ากันมาอังโอโลถาอยู่ที่เดินซาลากก่วงกลางบ้านพอถึงเลือกงามย้ำดีแล้วการแข่งขันก็เริ่มขึ้น มืนกลืนและมืนเกลาต่างโก้กมหนา้าก้มตากินควายของภายลาวอย่างเฝ้าฟังผู้คนที่มาสมต่างโกมิดเงียบเขาหนึ่งมืนกลืนกกยกมือสองเบื้องขึ้นสุดแขนพ้อมทางห้องขึ้นด้วยความดีใจผู้คนที่มาปิ่นสักขี่พยานต่างก่อห้องโฮเสียงดังฟดสนันเมื่อมือนกลืนสามารถกินควายหมดก่อน แล้วจึงเป็นภูสนะและได้นางอดอามมาปิ่นเมียอยู่ต่อมานาองอดอามเห็นว่าอยู่ถึงภูลันนี้บสะดวกสบายในการทำมาหากินนางจึงพาสาวบ้านลุงจากภูลันมาอยู่บนห้าเพียงนั้นแล้วก็พักการปุกเฮือนแป่งซานอยู่ที่นั่นอย่างมีความสุขผู้คนก็นับมื้อนับหลายขึ้นและบ้านเฮือนก็เพิ่มขึ้นเรื่อย ดุนนานมาก็กลายเป็นเมืองหนึ่งซึ่งห้องซื้อว่าเมืองปู่าก็อย้อนว่าผู้คนทั้งหลายได้ระนึกถึงคุณงามความดีของคุณทั้งสองคือมือนกลืนและนางอ่อนอามทุกคนต่างเคารพากันจมทิดซบติดปากว่าปูขาญาไตเมื่อเวลาผ่านไปดุนน้นคำว่าปูขาญาไต ก็เพี้ยนเสียงมาเป็นปูคาหรือภูคานั่นเองอยู่มาฮอสมัยศึกพมาก่าประชาชนได้พากันสร้างของขึ้อมอวังเพื่อป้องกันศัตรูก็ได้มีการบูรณะส่มแปลงเวียงคืนใหม่อยู่มาผู้คนจึงเอาคำบับเวียงมาืิมใส่จึงกลายมาเปลี่ยนเมืองเวียงภูคาจนถึงทุกมื้อนี้